ไม่เป็นไรครับแต่ที่อยู่นอกลังจมหมดเลยครับ
อืม อืม
หมายถึงว่าขี้เลนติดเต็มผมเพิ่งจะไปล้างเมื่อวันพุธที่ผ่านมาเนี่ยไปขัดหมดเลย
อืม อืม ค่ะแล้ว เหรอก็ต้องเอามาทำความสะอาดกันใหม่
ใช่ครับใช่ครับผมก็ยังไม่แน่ใจว่าขัดเสร็จแล้วผมก็ฟั่มทิ้งไว้ผมก็ยังไม่ได้ดูเลยว่าพวกเศษขี้เลนจะออกหมดหรือเปล่าเพราะตามซอกลายตามซอกลายใช่ครับใช่ครับ
อืม มันจะติด อืม นะคะอ้าวนี่นี่คือหนึ่งปัญหาที่เจอ
ก็ ใช่ครับใช่
แต่ก็ฝ่ามาได้
ครับผม
ทำยังไงทำใจไหมหรือว่าแก้ปัญหายังไง
คือว่าแบบอืมเราคิดซะว่าปีหนึ่งมีครั้งหนึ่ง <laughs> แล้วอย่างเราเก็บไม่ทันเองครับเพราะว่าวันศุกร์อะผมไปยามน้ำยังโอเคพอวันเสาร์ที่ยี่สิบยี่สิบสาม
ค่ะ ค่ะ อ่า
น่าจะวันเสาร์ยี่สิบสามก็มาตูมจมเลย
ค่ะ อ๋อมาไวเลย
ครับผมครับผมจมไปเลย
อ๋อเราเก็บไม่ทัน
ใช่ครับใช่ครับ
อืม เนาะแต่ขอให้ไม่มีละกัน ใช่ไหมปีต่อไปอ่ะนอกจากวิกฤตภัยธรรมชาติซึ่งเราเราก็
<laughs> ครับผม หลีกเลี่ยงไม่ได้ครับ
หลีกเลี่ยงยากมากอะนะคะมีอะไรที่ทำให้
ครับผมครับผม
ให้ท้อไหมสิบหกปี
ท้อถามว่าท้อไหม ไม่ท้อเลยครับ
อืม
เพราะว่า มันมันท้อไม่ได้
อืม
แล้วอย่างใจเรารักแล้วงานตัวนี้ไม่ไม่ไม่ท้อทั้งทั้งที่จะมีตลาดหรือไม่มีตลาดเราก็ไม่ท้อ
อืม อืมอืม
เพราะว่าในเมื่อเมื่อเราไม่มีตลาดคือว่าปกติเราตลาดเรามีอยู่แล้วแต่อย่างเกาะเกร็ดเราขายได้มากได้น้อยเราก็ไม่ท้อเพราะว่าเรามี
ค่ะ
จุดส่งอยู่แล้ว
จุดส่งออกอยู่แล้ว
ใช่ครับใช่ครับเรามีจุด
เราเราส่งออกไปประเทศอะไรบ้างคะ
ที่ส่งไปคือว่าไปญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น
แล้วก็ที่ตลาดเจเจมอ
ค่ะ
ถ้าตลาดเจเจมอนี่คือว่ามีเท่าไหร่เอาหมด
อ๋อ
ครับผมมีเท่าไหร่เอาหมด
อ๋อแสดงว่าก็ก็ขายได้ดี
ก็ก็ไปได้ดีอยู่ครับไปได้ดีอยู่
อืม
โดยเฉพาะสีดำครับผม
อืมอ่ะที่บอกว่าไม่เคยท้อเลยไม่เคยท้อเพราะอะไรตอบง่ายๆเลยใจรัก
ใช่ครับผม
พอรักแล้วมันไม่ท้อใช่ไหมคะ
ครับผม
อืมนะคะอ่ะทีนี้ ถึงรักแล้วมันไม่ท้อแต่พอมันเจอปัญหามันก็หาทางแก้ได้อย่างนั้นเหรอคุณอุ๊ด
ใช่ครับคือว่าถ้าเราอย่างปัญหาน้ำท่วมนี่คือว่าถ้าเราเก็บทันมันก็ไม่เกิดปัญหา
อืม อืม
พอดีช่วงนั้น เก็บไม่ทันจริงๆครับมาไวมาก <laughs> ก็ก็โอเคเพราะว่าก็เสียหายไม่ไม่ไม่มากเท่าไหร่ครับเพราะว่าของส่วนมากเราจะอยู่ในลัง
ค่ะ อื
ในลังพลาสติกถ้าในลังพลาสติกนี่คือว่าน้ำยังเข้าไม่ได้อยู่ไอ้ที่เสียหายคือว่าเป็นพวก
ม อืม ข้างนอกวางไว้เหรอ
วางไว้ข้างนอกจะเป็นพวกกล่อง packing แล้วก็จะเป็นพวกงานงานชิ้นใหญ่ๆที่เราไม่สามารถที่จะใส่กล่องได้
อืม ถ่ายกล่องได้อืม
ใช่ครับใช่ครับ เป็นพวกงานใหญ่ๆก็จะเสียหายบ้าง
อืม ค่ะนะอ่ะทุกวันนี้คุณอู๋ใช้แนวคิดอะไรในการดำเนินธุรกิจดำรงชีวิต
อันดับแรกคือเศรษฐกิจพอเพียงของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ
คำพ่อหลวงของเรา
ครับผม
ได้เลยผลเลยใช่ไหมคะ
ได้เลยครับผมเออ
ยังไงคะ
ทุกวันนี้ที่ผม อ่าไม่เป็นหนี้เป็นสินหมายถึงว่าไม่เป็นหนี้เป็นไปกู้หนี้ยืมสินตัวอื่นนะอย่างบ้านรถนี่มันจำเป็น
ค่ะ ค่ะ มันจำเป็นอ่า
ฮะ ผมก็ทำคือว่าทำไปขายไปเรามีมาก
ค่ะ
เรามีมากเราก็ทำมากหมายถึงว่าเราก็ลงทุนมากเราก็ไม่เป็นไรของเราไม่เสียหายอยู่แล้ว
อืม ค่ะ
ถ้าเรามีน้อยเราก็สั่งดินเข้ามาน้อย
ค่ะ
เพราะดินเราต้องซื้อเราก็สั่งดินมาน้อยเราทำที่เรา
อื ม
ทำได้ครับผมเราไม่ต้องมาเป็นกู้เราต้องการของเยอะๆเราไปกู้เงินเข้ามาแล้วมาลงทุนไม่เอาครับไม่เอา
อืม อืม อืมอย่างนี้คำว่าคำว่าพอเพียงนั่นหมายถึงว่ามีเท่าไหร่มีเท่าไหนใช้เท่านั้น
ใช่ครับ
มีเท่านี้ก็ลงทุนเท่านี้
ใช่ครับใช่ครับ
มีมากก็ลงทุนมากอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับแต่ของเราคือว่าของเราก็จะมีขายตลอดเวลาเพราะเราทำเองขายเองเราไม่ถามว่าลงทุนสูงไหมลงทุนไม่สูงครับต้นทุนต่ำมากเพราะว่างานเราใช้แรงงานเราเองต้นทุนเราก็
อืม อืม ใช้ฝีมือนี่แหละอืม
ใช่ครับ แรงงานเราจะตะเอ่อต้นทุนเราก็จะต่ำ
ค่ะ อืมแนวคิดในการดำรงชีวิตอันนี้เนี่ย
ครับผม
ถือว่ายิ่งใหญ่เลยไหมคะ
ยิ่งใหญ่มากครับผม
อืม นะคะคำพ่อหลวงของเรา
ครับ
นะคะอ่ะ ทีนี้แนวทางดำรงชีวิตไปแล้ว ในเรื่องของธุรกิจเนี่ยเราอยากจะเปิดตลาดไปที่ประเทศไหนอีกไหม
ปกติแล้วว่าอย่างตลาดญี่ปุ่นเนี่ยคือว่าเขาก็วิ่งมาหาเราเองเราก็จะส่งในราคาที่เราส่งเขาแต่เขาจะไปทำตลาดของเขาเองอันนี้คือว่าเขาจะไปอัพราคายังไงก็สุดแต่แล้วแต่เขาเพราะว่าเราไม่มีความรู้ในด้านนั้นและอย่างเราจะตัดปัญหาเรื่องการขนส่ง
อืม ค่ะ อืม ค่ะให้เขาดำเนินการไป
ใช่ครับใช่ครับเราจะส่งราคาปกติของเราเอง
อืม อืมแต่อยากไปประเทศไหนไหมใจฝันไว้ไหมคุณอุ๊ด
ถ้าใจจริงๆแล้วก็ต้องแถวแถบยุโรปเพราะว่า
อ๋ อ
งานพวกนี้ยุโรปก็จะชอบ
จะชอบ
ใช่ครับใช่ครับ
ทำไมคะภูมิใจเหรอคะสินค้าไทย
ภูมิใจมากครับผมเพราะว่ามัน
ถูกอืม
มันเป็นอะไรที่ภูมิปัญญาจริงๆครับถ้าอย่างอย่างอย่างของด่านเฟียนหรืออย่างของสุโขทัยเขาก็
อืม อืม
มันไปคนละแนวคนละถ้า
อืม
เจอปุ๊บของเกาะเกร็ดจะรู้ทันทีเลยครับ
อืม
จะรู้ทันทีเลยมันเป็นเป็นคนละแนวกันนะครับ
อืมถ้าเห็นว่าแนวนี้ก่อเกร็ดแน่นอน
ใช่ครับใช่ครับ
อืม
ของด่านเฟียนเขามาเจอเขาก็อึ้งแต่เราไปเจอของเขาของเขาเป็นอีกแนว
อืม ก็อีกแนวหนึ่ง
ใช่ครับ
อืม
เพื่อนผมเขาไปทำที่สุโขทัยเขาไปแกะลายที่สุโขทัยเขาก็ทำลายอย่างนี้แต่มันก็ไม่ได้มันของเขาไปต้องเป็นแนวของเขาเป็นแนวฉลุฉลุแล้วเป็นส่วนมากครับผมของเรา
ค่ะ อืม อืมถือว่าแนวแนวเรานี่เป็นรายละเอียดเลยไหม
ใช่ครับใช่ครับ
อืมต้องใช้ฝีมือมาก
ใช่ครับใช้ฝีมือใช้ฝีมือใช้ความประณีตมากครับผม
อื ม เมื่อกี้เราคุยกันถึงเรื่อง เครื่องปั้นดินเผาอันหนึ่งที่
เป็น
ทำเป็นสีอะไรคะสีเทาที่อยู่ในด้วยความบังเอิญเนี่ยนะ
สีเทาสีเทาครับผม ครับผมครับผม
เห็นว่าคุณรู้มีรูปมาโชว์
ครับผม
อ่าอยู่นี่ใช่ไหมคะ
ครับผม
ไหนคะอันไหนอ๋อนี่ไงคุณผู้ชม นี่อยู่นี่ค่ะ สีเทามันจะดูไม่แข็งมาก
ครับผมจะเย็นตาดีครับ
จะเย็นตาอ่า เดี๋ยวมีอีกรูปหนึ่งมีอีกรูปหนึ่งจะเห็นชัดกว่ามั้งอืม นี่ ใช่ป่ะคะเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดู อยู่นี่นะคะ อ๋อนี่ด้วยความบังเอิญกับกลายเป็นสวย
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
อืม ได้ราคากว่าด้วยนะ
ได้ราคาฝ่าเป็นที่ต้องการของตลาดเลยครับผม
ใช่ไหม อืม น่าสนใจทีเดียวอ่ะเอ๊ะเห็นว่ามีใบอะไรด้วยคะคุณอู๊ดได้
ใบมผชมาตรฐานอุตสาหกรรมครับผม
ค่ะตรงนี้เราได้มา จากทางกระทรวงอุตสาหกรรมเขาให้เพราะ
ใช่ครับ อ่าคือว่างานเราผ่านมาตรฐานอุตสาหกรรมแล้วครับผม
ค่ะ
จริงๆแล้ววันนี้ก็จะหยิบไบโอท็อปมาตอนนี้มันเพิ่งจะได้มาวันนี้หมาดๆเลยครับไบโอท็อปสี่ดาว
เพิ่งไปรับสี่ดาวอ๋อ
ครับผม ครับผมตอนนี้พอใส่กระเป๋ามาแล้ว มันเรายังไม่ได้ถ่ายเอกสารไว้ไง
จะยับ อื
เราไม่ได้ถ่ายเอกสารไว้กลัวเดี๋ยวมันจะยับเสีย
ม ค่ะไม่ได้ไม่ได้ต้องใส่แท่นหน่อยภูมิใจเลยไหม
ใช่ครับใช่ครับ ภูมิใจมากครับผม
อืมพูดไปเห็นว่าดูมีรอยยิ้มออกมาจากแววตานะคะ
ครับผม
เราเป็นคนหนึ่งคนที่ได้ทำอะไรดีๆแบบนี้เพื่อสังคม
ใช่ครับ
ได้สืบสานศิลปวัฒนธรรมด้วย
ครับผมครับผม
ใช่ไหมคะ เราจะคงอยู่ต่อไปไหม
อยู่ยันชีวิต
เนาะมุ่งแล้วนะคุณอู๊ด
ครับผม มุ่งแล้วครับผมเพราะว่า
ไม่ไปทำอย่างอื่นแล้วนะ
ครับผมผมทำงานบริษัทมาเงินเดือนก็สูงผมยัง
ค่ะ
ออกมาทำตัวนี้โดยตรงครับผม
อืม
เพราะว่าใจรักตรงนี้แล้ว
อืมอย่างที่บอกค่ะทีนี้เราเราเรานอกจากว่าทำตรงนี้เราได้รายได้แล้วแต่การที่เราไปสอนเป็นวิทยากรต่างๆหรือว่าเปิดให้เรียนฟรีแบบเนี้ย
ครับผม
นั่นนั่นคือสิ่งที่เราเลือกที่จะทำด้วยใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
ทำไมคะ
ผมอยากจะให้งานศิลปะและภูมิปัญญาอยู่
อืม
ต่อไปเรื่อยๆให้ ยืดยาวนานไว้อะเพราะว่าผมมองดูแล้วมันณทุกวันนี้เด็กรุ่นใหม่เข้ามาเขาจะไม่สนใจงานศิลปะ
อืม ค่ะ
เขาไม่ค่อยสนใจบางครั้งบางทีน้อยที่ว่าสักสิบคนยี่สิบคนจะหลงมาสักคนนี่ก็ยัง
อืม อืม
ก็อยากจะให้เป็นอย่างนั้นสืบต่อไปครับผม
อืมเอานะสืบต่อไปนะคะ
ครับผม
ที่ผ่านมาเราก็ร่วมงานหรือนั่นกับหน่วยงานราชการมาอยากให้คุณอู๋ช่วยฝากทิ้งท้ายหน่อยค่ะเกี่ยวกับหน่วยงานราชการเราอยากฝากอะไรถึงไหมคะ
ครับผม ก็ก็จริงๆแล้วงานตัวนี้ก็ทั้งหน่วยงานราชการและประชาชนทั่วไปก็อยากจะให้ช่วยกันอุดหนุน
ค่ะ อุดหนุนอ่า
และซื้อผลิตภัณฑ์ของภูมิปัญญา
ค่ะ อืม
โดยเฉพาะพวกเครื่องปั้นดินเผาของเกาะเกร็ด
อืมค่ะ
เพราะว่าเราอยากจะให้อยู่คู่กับเกาะเกร็ดและจังหวัดนนท์และประเทศไทยของเราไป
อืม อืม
ยาวนานครับผมครับผม
เนาะนะรักษาไว้เอาละคุณผู้ชมอยากไปแน่นอนคุณอู๊ดบอกทางหน่อยบอกเบอร์โทรด้วยอืม
ใช่ครับ อ่าเกาะเกร็ดไปง่ายๆครับไปถึงท่าน้ำปากเกร็ด
ค่ะ อืม
แล้วก็เดินเลี้ยวซ้ายไปตามเขาจะมีช่องทางบอกเลยครับ
ค่ะ
แล้วไปถึงวัดสนามเหนือ
วัดสนามเหนือ
ครับจะนั่งเรือข้ามฟากไปคนละสองบาท
ข้ามไป
ไปถึงวัดปรมายิกาวาส
อ่า
พอเสร็จแล้วไปไหว้พระหน่อยจะดีครับเพราะว่าวัดนั้นเป็นอ่ารัชกาลที่ห้าเขาไปบูรณะไว้ก็มี
ค่ะอ่า ค่ะ อื ม
ครับมีพิพิธภัณฑ์ของรัชกาลที่ห้าไปเยอะ
ค่ะ
หลังจากนั้นแล้วเดินไปหลังโบสถ์ตามทางไปเรื่อยๆครับร้านผมจะอยู่
ตามทาง อืม
ซ้ายมือตรง ถ้าเดินไปจะอยู่จาก หลังโบสถ์ไปครับ
ค่ะ
เดินตามทางไปเรื่อยๆจะอยู่ซ้ายมือสังเกตง่ายๆร้านอาหารป้ากะลุงริมน้ำแต่
ร้านอาหารร้านอาหารป้ากับลุงอ่า
ร้านอาหารป้า ครับผมแต่ของผมจะอยู่ร้านอาหารป้ากะลุงจะอยู่ขวามือ
ค่ะ
ร้านผมจะอยู่ซ้ายมือสังเกตง่ายๆผมว่าผมจะนั่งแกะตลอดเวลา
อ๋อได้ไปเห็นพี่อู๊ดตัวเป็นๆเลยนะ
ครับผม
นั่งอยู่ตรงนี้คุณอู๊ดแน่นอน
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อไปได้เบอร์โทรไว้หน่อยไหมคะ
อ่าเบอร์โทรเบอร์เอาเบอร์ป้า
เบอร์ค่ะ
ศูนย์สอง เก้าหกสามหนึ่งเก้าหนึ่งสอง
อ่า
มือถือ
ค่ะ
ศูนย์แปดหนึ่งแปดเจ็ดสี่สองเจ็ดห้าหนึ่ง
อ่าเดี๋ยวคนโทร
สอนสอนฟรีครับยินดียินดีทุกท่านครับยินดีทุกท่าน
ยังย้ำอยู่เดี๋ยวคนโทรไปเรียนแน่เลยนะนะแล้วก็ไปช่วยกันอุดหนุนนะคะ
ครับผม ครับผม
ค่ะวันนี้ต้องขอบคุณคุณอุ้มมากที่มาร่วมพูดคุยกับเราในรายการขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะคุณผู้ชมค่ะ น่ารักมากขอปรบมือดังๆให้กับคนไทยคนนี้เช่นเคยนะคะวันนี้เราสองคนลาไปก่อนพบกันใหม่ใน KonThaiKhemKheang ครั้งหน้าสวัสดีค่ะ